สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo กับ caster น้องเนื้อผมนะวันนี้ก็อยู่เกม Emily wants to play หรือ Emily อยากจะไฟเองครับผมโอเคครับหลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้เจอกับ Emily เป็นครั้งแรกครับผมนะซึ่งก็ตายกันไปตามระเบียบของผมนะเพราะยังไม่รู้วิธีรับมืออย่างที่บอกไปครับผมนะก็หลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้รอดูคอมเมนต์ของทุกท่านเหมือนกันครับว่าจะมีเทคนิคอะไรให้ผมช่วยได้ป่ะผมก็ได้เทคนิคดีๆมาสองอย่างนะ อย่างแรกเลยคือตัวตลกครับ จังหวะที่เราจะหยุดจริงก็คือตอนที่มันอือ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 ตอนที่อื้อที่สองเนี่ยคือเราต้องหยุดครับผมนะดังนั้นจะมีเวลาจะถึงอื้อแรกที่เราจะขยับไปมาได้อันนี้สำคัญครับผมนะเพราะว่าผมจะได้มีเวลาในการเตรียมหนีตัวอื่นที่จะมา combo ได้ด้วย อย่างที่สองคือห้องลับใต้ดินครับผมนะซึ่งถ้าผมจะจัดการ Emily ได้เนี่ยเราต้องต้องต้องเปิดทางไปห้องใต้ดินกันเปิดยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังครับผมนะไอเดี๋ยวเปิดให้ดูทุยเปิดให้ฟัง เอาเป็นว่าเราก็มาลองดูเลยดีกว่าครับผมนะ ถ้าผมจำวิธีมาไม่ผิดนะ คิดว่าก็คงจะต้องเปิดห้องลับใต้ดินครับผมไม่ไม่งั้นน่าไม่น่าจะชนะ Emily ได้ เพราะเท่ากับว่าเราจะอยู่แต่ข้างบนห้องนี้ ถ้าชนะได้แบบไม่ต้องลงห้องใต้ดินเลยจะเทพมากเลยเนี่ย <laughs> ส่วนวิธีรับมือ Emily ก็ทุกท่านก็ได้บอกมาแล้วผมนะก็คือเราต้องหามันให้เจอครับไม่ใช่ให้ไปกูไปซ่อน <laughs> part ที่แล้วกูก็งั่งไงกูไปคัดซ่อนโดนหลอกเลยไหมล่ะ ก็เอาเป็นว่าเราคือเราต้องหาตัวมันให้เจอโดยที่ห้ามเปิดไฟทุกห้องโอเคครับผมขอบคุณในทุก เทคนิคที่ทุกท่านให้มาผมนะผมจะมาใช้ และจะสามารถเอาชนะ win เกมนี้ได้ไม่รู้จะใน part นี้ประมาณลองดูกันแล้วกัน <laughs> มา ก่อนอื่นเลยผมก็จะขอรีบไปเปิดห้องลับใต้ดินก่อนเลยแล้วกันรู้สึกว่ามันจะต้องเปิดโคมไฟอาจจะอ้าว เปิดโคมไฟ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกโคมไฟสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ป่ะอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้อ่าโอเคครับผมนะอันนี้ แต่ก่อนอื่นผมขอหาภายในห้องนี้ก่อนว่าจะเจอมันไหม แต่ที่บอกครับว่าเราจะต้องหาตัว Emily ให้เจอ อืม ก่อนที่จะหมดเวลาไม่รู้ต้องหาเจอกี่รอบครับ เพราะรู้สึกว่าต้องหามากกว่าหนึ่งรอบด้วยเท่าที่ผมไปดูมานะไปเช็คมา ไหนวะ เฮ้ยโหแม่งหายมิดมาก อืม จะอยู่ชั้นใต้ดินแล้วงั้นลงไปชั้นใต้ดินแล้วกัน แล้วเปิดทางห้องใต้ดินแล้วก็สามารถลงได้ใช่ครับโอ้โห คือถ้าเกิดผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่เปิดทางห้องใต้ดินแล้วก็เราจะมีสิทธิ์ตายสูงครับ ดังนั้นพอผมเปิดทางห้องใต้ดินจากตรงนั้นแล้วถึงได้กระโดดลงมาจากทางนั้นได้ เฮ้ยแต่ไม่เจอจริงเนี่ย เฮ้ยสิบสิบวิสิบวิ เฮ้ยผมแม่งแอบคนละอะ เฮ้ยผมหาไม่เจอสิบวิสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เอา ก็เห็นหลายท่านบอกว่าหมดเวลาแล้วมันจะตายไม่ใช่เหรอผมก็เตรียมตัว เปิดมากูก็โดนแล้วบอกจะผ่านเนี่ยเปิดมากูก็โดนแล้ว โอ้ยอย่าดมแป๊บ แม่งเลย อะไรวะไม่เจออ่ะโอ้โห ผมก็ค้างตึงอยู่ตั้งนานแม่งตอนแรกนึกว่าหมดเวลาแล้วแม่งจะมาเลยที่ไหนได้แม่งยังมีการชะงัก วันนี้หลอนเลยแสบมาก นี่ เอามาครับเรามาเริ่มกันใหม่ความยากของมันก็คือ Emily มันจะหลบอยู่ตามจุดที่มืดทำให้เราหาไม่เจอและเราห้ามเปิดไฟหาด้วยเราต้องได้แค่ไฟฉาย ผมต้องเช็คตามมุมห้องให้ดีครับเพราะในมุมห้อง Emily น่าจะหลบตามมุมห้องเพราะมันมืดที่สุด โหนี่ถ้าผมหาหาไม่เจอสักครั้งเลยนี่เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยมเลยเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะลงไปห้องใต้ดินง่ายอย่างนั้นนะ มันน่าจะหลบอยู่ข้างบนก่อนแล้วค่อยลงไปห้องใต้ดินป่ะ อันนี้คือผมไม่เห็นเลยอ่ะ พยายามหาตรงมุมให้ดี แน่ อ้าว เมื่อกี้มันแวบแวบแวบนี่คือเท่ากับผมเจอมันสองครั้งป่ะรู้สึกว่าเออใช่ครับถ้าเกิดเราหามันเจอครั้งหนึ่งเวลาจะเพิ่มขึ้นด้วยโอ้โหนี่ บทจะหาเจอก็หาเจอรัวๆเลยเว้ย ใครครับผมนะยิ่งหาเจอรัวๆแล้วก็ยิ่งต่อเวลาไปเรื่อยอ๋อก็คือกดน่าจะเป็นกดแต่ละชั่วโมงผ่านไปหกนาทียังเหมือนเดิมครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหา Emily ให้เจอแล้วก็ต่อเวลาไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหกนาทีแหม ปริศนาไขกระจ่างแล้วโหคุณนี่โคนันเลย โห แต่รู้สึกว่าจะต่อเวลาได้ประมาณสักสิบกว่าวินาทีต่อครั้งที่เจอป่ะ ดังนั้นเราควรต้องหา Emily ต่อให้เจอแบบรัวๆต้องเจอมันแบบรัวๆเพื่อต่อเวลาไปเรื่อยๆเอ้า ก็เมื่อกี้รู้สึกจะเพิ่มมาเกือบยี่สิบวินาทีเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเยอะเมื่อกี้ เออเว้ยหมดจะเจอมันก็เจอรัวๆแล้วรอบนี้เออดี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  รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หลบ แต่ละห้องมันไม่ได้แบบว่ากระโดดข้ามห้องไปแบบอยู่คนละฟากโลกเลยมันก็อยู่ค่อนข้างติดกันนะเท่าที่ผมสังเกตจนถึงตอนนี้ และตอนนี้ก็เริ่มจะไม่เห็นแล้วชิปชิปหายแล้วชิปหายแล้ว ไม่รู้ครั้งนี้มันไปหรือยังครับไปที่ชั้นใต้ดินแล้วยังอ๋อมันก็ยังอยู่แถวนี้อยู่นะ โอเคครับอยู่ให้ได้ถึง หกนาทีโหหกนาทีต้องหาไปเลยจนกว่าจะหกนาที มึงเอ้ย แล้วผมขอ spoil ก่อนเลยครับผมนะว่าตอนตีห้าเราต้องหามันเหมือนกันครับผมนะแต่ว่าจะมีตัวตัวตุ๊กตาอื่นมาคอยป่วนด้วย คิดดูแล้วกันครับเดินหาไปแล้วก็ต้องคอยหลบมันไปอ่ะ โหแล้วต้องทำให้ได้ ภายใน โอ้โห ไม่เจอแล้วผมนะผมว่ามันน่าจะลงไปห้องใต้ดินบ้างแล้วเพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างผ่านเวลามาค่อนข้างจะสักพักแล้ว อืม โอ้ยไม่เจอแล้วว่ะ ชิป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 หายชิปหายแล้วชิปหายแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวพึ่งนะเฮ้ย เอ้ยนี่ล่ะกูนึกอยู่แล้วมันต้องอยู่ตรงนี้โอเคได้ต่อเวลาอ๋อทุกครั้งที่เจอก็จะต่อเวลาจนเต็มครับโอเคโอเค เต็มเจ็ดสิบวิต่อแล้วก็มีเวลาเจ็ดสิบวิเพื่อหาที่ต่อไป เอาให้แน่ใจครับตอนนี้โอเคห้องใต้ดินไม่น่าจะมีแล้วเราจะขึ้นมาข้างบนกันแล้ว อืม โอ้โอเค ตอนนี้ผมรู้ทำเลบ้านทั้งหมดหมดแล้วจำห้องใต้ดินได้ด้วยแล้ว คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาตอนนี้ เจอไปเรื่อยๆครับผมนะเออพอรู้เทคนิคแล้วตีสี่นี่เป็นอะไรที่ก็ไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้นนะ ถ้ารู้โครงสร้างบ้านก็หาทีละห้องทีละห้องจนหมดแล้วก็ มีเวลาเจ็ดสิบวิอืมหาได้ทั่วห้องครับเหลือเฟือเหลือเฟือ นึกภาพไม่ออกมันจะลำบากตอนที่ตีห้านั่นแหละมั้ง โอเคไม่มีมันอยู่ชั้นใต้ดินแน่ๆ โอ้สบายครับอย่างเงี้ยโอ้โห อะไรเหรอ กลับไปที่ห้องเดิม อืมมันไม่ได้อยู่ในนี้แล้ว ได้เรื่อยๆจริงๆนะเออ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนี่หว่ากูทำให้มันยากทำไมเนี่ย Emily หายไปแล้วเว้ย นายไปห้องใต้ดินอีกครั้งแล้วครับแน่ เรียบร้อย โอ้ ชิวๆมากเลยอ่ะคือหาได้แบบเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมึงรู้เลยหมุนชิวๆเดี๋ยวตีห้ามึงจะรู้เลยครับ เมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะหกนาทีผ่านชั่วโมงปะ โอเคเออแล้วก็รู้สึกว่าห้องใต้ดินจะมีเทปลับซึ่งจะบอกบอกของประวัติของ Emily ด้วย นี่ปะ เออเนี่ยลองกดเปิด
No one will help us.
เพจดู
No one can help us. This house had a basement in it. We made a place for Emily down there. My husband hid the entrance so that no one can ever find it.
นี่ไง <laughs> ชิวๆสิวๆ เนี่ยครับถ้าเกิดใครอยากจะรู้ประวัติเกมนี้แล้วก็ลองมากดไอเทปที่อยู่ใต้ดินนี้ได้ ประวัติของตัวละคร Emily ว่าทำไมผมได้ยินคร่าวๆมาว่ารู้สึกว่า Emily จะถูกพ่อแม่ของตัวเองอะขังไว้อยู่ที่ห้องใต้ดิน ถ้าผมฟังมาไม่ผิดผมฟังมาแค่นั้นนะฟังมาคร่าวๆตอนที่ไปดูเทคนิคการเล่นมาเฉย ก็เลยพอจะรู้ว่า Emily เนี่ยโดนพ่อแม่ของตัวเองอะจับกักขังไว้ที่ใต้ดิน จริงอยากจะฟังประวัติแบบเต็มเหมือนกันครับผมนะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเวลามานั่งฟังนะ <laughs> เราต้องหามันไปเรื่อยๆขืนหยุดชะงักไปนั่งฟังนะเดี๋ยวมันจะตายโดน Emily กัดตาย นะ เราควรจะลงมาฟังแต่เนิ่นๆครับผมนะตอนที่เจอแค่พวกตุ๊กตามากดฟังได้ ผมดันไม่ได้ลงมาไงดันลงมาตอนที่เจอ Emily แล้วเลยไม่มีเวลาจะไปนั่งฟังแล้วครับผม อ่ะ โอเคตีห้าแล้วผมนะโอเคครับมาถึงตีสุดท้าย หกนาทีสุดท้ายก่อนที่จะจบเกมนี้ถ้ากูไม่ตายก่อนภายในหกนาทีนี้ครับผมนะ อย่างที่บอกครับ กดอย่างเดิมหา Emily แต่คราวนี้จะมีตุ๊กตามาช่วยด้วย โอ้โหนี่ไงมาถึงก็เจอเลยไหมล่ะ โอเคครับเราต้องแข่งกับเวลา ผมไม่ค่อยกังวลนะ ทีนี้พอมีพวกนี้อยู่แล้วก็ที่ผมกังวลก็คือตอนเจอกับกีกี้นี่แหละเพราะกีกี้มันจะโคตรนานกว่าจะหายไป โอ้ยแม่งมารัวๆเลย ถ้ากีกี้มามันจะลำบากมากครับ เพราะมันใช้เวลานานโหเชสเตอร์กูเห็นเลย ไม่ได้แดกกูหรอกครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  มาเป็นคอมมาเป็น combo เลยเหรอ ต้องหาโหหาเอมี่ไปด้วยรวมทั้งไอ้พวกตุ๊กตาไม่จะมาเป็น combo กันด้วย สองตัว เดี๋ยวต้องเจอแบบ combo ผมนึกว่าจะมาแค่ทีละตัวนะไม่มากันหมดเลยเว้ยเออ ชิบหายแล้วเอาแค่เวลาหลบไอ้พวกหานี่ก็ไม่มีเวลาจะไปหา Emily เลยครับ สัตว์มาก แต่โอเคมา ลองดูกันได้ครับผม ผมผ่านมาถึงนี่แล้ว เป็นไปได้อยู่มันเป็นไปได้อยู่ขอแค่หลบตุ๊กตาไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่หมดเวลาซะก่อนมันมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์เกมนี้ได้ มันใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไหน ขอให้ทุกคนเล่นการตามหาฉัน อืม ป้ายมันบอกว่าทุกคนจะเริ่มตามหาฉันด้วยกันนะผมนะ กูไม่ได้แจกจะเล่นกับพวกมึงเลยมึงก็เล่นกันไปสิ ถึงว่าทำไมตุ๊กตามันโผล่มากันหมดเพราะ Emily มันเรียกทุกคนมานี่เองแต่เราจะมีเวลามากขึ้นนะรู้สึกจะมีเก้าสิบวิแล้ว ชิปหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิกี้ เวแล้วไง เอ้ย กูตายแล้วไม่ต้องซ้ำเติมกันก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเฮ้ยมันมานี้ ไม่เอ้ย กูกูหนีมึงเร็วแล้วนะ วิโอ้โหได้ซีเซนเตอร์แล้ว โอ้ยนะ โผล่ตรงหน้ากูเลยกูจะหนีทันไหมไม่มันโผล่ข้างหน้าวะ เนี่ย คืออยู่ๆมันวิ่งมาจากข้างหลังเราแล้วสภาพมันโผล่มาข้างหน้าแล้วผมก็หนีไม่ทันหรือผมต้องวิ่งสวนทางกับมันวะ คือถ้าเกิดกูเจอมันกูวิ่งผ่านหน้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่เข้าใจ caster ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโกงว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ขยับเลย คืออะไรอยู่วะ ผมไม่เข้าใจบางบางตัวละครผมเหมือนจะเข้าใจผมก็ไม่เข้าใจนะใหญ่ตัวตลกเนี่ยคือพอกูนิ่งแล้วนะกูยังโดนอยู่เนี่ย อยู่นี่ เฮ้ยผมเหลือแค่สามสิบวิอ่ะคืออะไรวะ โอ้โห เฮ้ย อีเวน ไป เฮ้ย โอ้ โคตรโกงครับ เฮ้ย โอ้ย ตายกูตายกูตาย หมดหมดกัน อ่ะ เมื่อกี้เห็นหกโมงเช้านี่คืออะไรครับ กูผ่านใช่ไหม แต่ตายพอดีใช่ไหม มันหมดเวลาพอดีใช่ไหมแต่ว่าผมหมดเวลาเหมือนกันมันก็เลยตายไม่ถือว่าเป็นการผ่าน ค่อนข้างนานครับรอบนี้ เออ เออเออ เฮ้ยน่าจะโอเคนะหกสองสองสามสิบแปด ถ้าเหลืออีกสามนาทีผมไม่จำเป็นต้องหา Emily ต่อแล้ว แต่ว่ายังวางใจไม่ได้ นี่ ครั้งนี้ มีโอกาสมากที่สุดครับถ้าไม่ได้ครั้งนี้ก็ไม่รู้จะได้ตอนไหนละ ชั้นใต้ดินเหรอ ไม่ค่อยอยากจะลงไปเลยแต่ก็ต้องลงมาแล้ว กีกี้อีเวนเอ้ยมาโผล่อะไรตอนนี้วะ ไม่อยู่ เวนเอ้ย เวนอยู่ไหน เฮ้ยไม่เจอ Emily เวนเอ้ย